แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ15 เมษายน 2568 เราจะมาอัปเดตข่าวจากปภ.เตือนด่วน 23 จังหวัด 15-17 เมษายนนี้เสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าดินถล่มนะคะล่าสุดนายชัยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะผู้อำนวยการกลางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกประกาศ 2 ฉบับในวันนี้ 15 เมษายนนะคะถึงผู้ว่าราชการจังหวัด 23 จังหวัดและปภ.เขต 1 3 4 8 10 11 12 14 17 และ 18 เกี่ยวกับการเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในพื้นที่ 23 จังหวัดโดยในหนังสือฉบับแรกเป็นเอกสารถึงผู้ว่าราชการจังหวัด 23 จังหวัดนะคะระบุว่าเป็นหนังสือราชการด่วนที่สุดลงวันที่ 15 เมษายน 2568 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสนทช.ได้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศและพบว่ามีความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือและภาคกลางของประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่หลายจังหวัดระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 เมษายนนี้พื้นที่เสี่ยงภัยที่ระบุในเอกสารนะคะประกอบด้วยภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ตากและสุโขทัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือกาฬสินธุ์นครสวรรค์สกลนครมุกดาหารหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูเลยและชัยภูมิภาคกลางภาคตะวันออกนะคะนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดเอกสารแจ้งว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดติดตามสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยหากมีแนวโน้มเกิดสถานการณ์รุนแรงให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันภัยที่กำหนดส่วนเอกสารอีกฉบับหนึ่งมีเนื้อหาที่คล้ายกันนะคะเป็นหนังสือราชการด่วนที่สุดจากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางลงวันที่ 15 เมษายนถึงผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 3 4 8 11 12 14 17 และ 18 ระบุเพิ่มเติมถึงแนวทางการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์เพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมโดยให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตดำเนินการโดยให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตดำเนินการดังนี้นะคะติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดเตรียมความพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยรถปฏิบัติงานกำลังพลให้พร้อมสนับสนุนจังหวัดตลอด 24 ชั่วโมงกรณีปรากฏสถานการณ์ฉับพลันคาดว่า จะเกิดสถานการณ์หรือสถานการณ์ขยายวงกว้าง ให้มอบหมายบุคลากรชุดผจญสถานการณ์วิกฤตหรือ ERT พร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัย รถปฏิบัติการไปปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดขึ้นการบังคับบัญชาต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้อำนวยการจังหวัด โดยประสานการปฏิบัติกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด กรณีทรัพยากรเพื่อสนับสนุนในจังหวัดพื้นที่รับผิดชอบไม่เพียงพอ ให้ประสานขอรับการสนับสนุนจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตใกล้เคียง สอบถามข้อมูลที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะ โทรศัพท์ 023994114 ปภ.เตือนด่วน 23 จังหวัด 15-17 เมษายน เสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าดินถล่มนะคะ อัปเดต 15 เมษายน 2568